ชื่อตาวิเชียร
ครับ
นามสกุลจรจรัน
ครับ
เก้าสิบหกหมู่สิบบนบุรศรี อำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดสุรินทร์
ครับผม
ตัวเล็กตัวใหญ่หกสิบตัวก็เลี้ยงแบบบ้านๆก็เลี้ยงให้กินฟาง
วัวเยอะขนาดนี้
อยู่ในคอกนี่แหละครับหัวอาหารก็กากปาล์มหน่อยๆบ้านตัวละสิบบาท
ครับ
ต่อวัน
ครับผม ครับ
พอเรามาก็มี
ม้าก็มีนะครับผม
มาไว้ขี่เลี้ยงวัวหน้าแล้งปล่อยเกี่ยวข้าวเสร็จอ่ะ
ครับผม
ดูดูวัวตากินฟางดีไว้เนี่ย
มากครับ
กินโดยไม่ต้องใส่รสอะไรกากน้ำตาลน้ำเตยเลย
<laughs> ครับ
ดู ดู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 
<laughs>
เลี้ยงแบบง่ายง่าย เลี้ยงแบบ แบบชาวบ้านเขาเลี้ยง
คุณตาเลี้ยงมากี่ปีนะครับ
สามปีครับลูกมันออกลูกครับ ก็ปีปีออก ปีออกสิบปีออกสิบห้าอย่างนี้
โอ้โห
ปีออกยี่สิบแม่ด้วยก็ได้แล้วหกสิบ
ครับผม
อันนี้หกสิบนั่นตัวเล็กตัวใหญ่เนาะมันไม่ใช่ตัวใหญ่ทั้งหมด
ครับ ครับผม
พูดถึงทางลูกมันนะที่ท้องอยู่ยี่
ท้องอยู่ยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบตัวตัว
โอ้
ยังไม่คลอด คลอดไปแล้วสิบตัว
อ๋อ ครับผม
เล็กๆและโรคตอนนี้ หาปัญหาเจอแล้วโรคไม่มีอะไรมากหรอก
ไม่มีอะไรมากเนาะคุณตาเนาะ
ก็ ก็เพราะมัน มันเป็นเราก็ดูแลหน่อยๆอย่าไปฉีดยามันแรงไปเนี่ยโรคมันเป็น
ครับ
ฉีดยาแก้อักเสบครั้งหนึ่งก็ฆ่าเชื้อ
อ๋อครับ
ก็แก้พิษพอแล้วอย่าไปซ้ำบ่อยเดี๋ยวมันแพ้ยา
ครับผม
ก็ดูดูวัวตามมีจะอ้วนๆไหม ความคิดของผมว่าจะเลี้ยงให้มันได้สักร้อยแม่ก่อน
ร้อยแม่เนาะโอ้โหร้อยแม่ท้องเนี่ยนะ
อ่า ครับก็ร้อยตัวเพราะอย่างน้อยมันก็ต้องท้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบเลย
เหนื่อยไหมตาเลี้ยงวัว
มันก็ธรรมดาแหละอยู่ไปเรื่อยๆเลี้ยงไป คนแก่แล้วเนาะ
ครับ
ไม่ต้องไปทำงานอะไร ทำงานเบาๆ
ทำงานเบา
ไม่ต้องไปไล่เลี้ยงทุ่งหน้านี้มันไม่มีที่เลี้ยงหญ้าก็ไม่ต้องตัด
ๆครับ
เอาแต่ฟางใส่มันก็กินแล้วแน่ขอโทษตอนมันออกมันก็ดันเองเห็นไหมเนี่ยอ่ามันเปิดมันก็ดันเอง
<laughs> ครับ
ปล่อยมัน นี่ม้าก็มีเห็นไหม ม้าก็อยู่กับวัวได้ พอมันโตเราก็ขี่เลี้ยงวัว
ครับ
อืม ดูพ่อวัวก็นอนสบาย
ตัวนี้พ่อพันธุ์นะครับผม
อ๋อ
ตัวใหญ่มากตัวนี้
คอแดง
ความสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเนาะตาเนาะ
ประมาณนี้แหละดูมันมิดหัวเราอ่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
<laughs> ดู นี่เชื่องนี่ จับขาจับอะไรก็ได้ขาใหญ่ดูขาดู
ครับผม
โอ้
ตาจิบกาแฟ
จิบกาแฟแล้วจะได้ไม่เครียด
ครับ
นั่นพ่อเล่มีตัวดึง
พอเลยฝั่งนู้นเนาะ
ครับนี่
ฝั่งนู้นนะครับผม
ถ้าเราไปตัดหญ้าเอาจริงเอาจังมันก็เหนื่อยเนาะ
ครับ
นี่หน้าแล้งเราก็พยายามเก็บฟางเนาะ
ครับ
พอเก็บฟางได้แล้วเราก็มีอาหารเสริมหน่อยๆอย่างเช่นพวกกากปาล์มเราต้องไปซื้อเขาเนาะ
ครับ
เราก็ให้ไม่เยอะ
ครับ
ให้ประมาณตัวละสิบกว่าบาทถ้าเรามาคิดว่าเราไปตัดหญ้าไหนจะค่าน้ำมันค่าคนงานคิดแล้วเกิน
เยอะแยะ ครับผม
นั่น อันนี้ทนหน่อยพอหน้าเกี่ยวข้าวแล้วไอ้ช่วงนี้มันยังปล่อยได้ทุ่งอ่ะ
ครับผม
เขายังไม่หวง
อ๋อ
เวลาหมดหมดหมด ถ้าต่อไปอนาคตไม่แน่
ครับ
มีต่อไปก็ต้องที่ใครที่เขาละ
เออ
ดูตัวโตแล้วนะเนี่ย
ครับ
นี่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 
สี่ห้าตัวโลแล้วครับตาเนาะ
ครับนี่กินได้แล้วตัวละสิบบาทเนาะ
ครับ
นี่ดู ง่าย
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่ต่อไปจะใส่ไอ้นั่นน่ะใช้ยอใหญ่ๆอ่ะเนาะ
ครับ
ไอ้ยออันนี้มันฟาร์มวัว
ตาเลี้ยงไว้กี่บ่อเนี่ย
ตอนนี้บ่อเดียวกำลังขยายไปบ่อหนึ่ง
จะกำลังขยายไปอีกบ่อหนึ่ง
เอา
อีกบ่อนี่เป็นตัวใหญ่หรือตัวเล็กครับอีกบ่อ
เนี่ยเอาเยอะเนี่ยไปปล่อย
อ๋อฝั่งนี้ไปปล่อยทางนู้น
ครับ เอานี่ไปปล่อย
อ๋อ
อืม
<laughs>
<laughs> อันนี้ซุ่มไก่เนี่ย
ครับ ปลาเยอะมากครับ
อืม
หลายหมื่นตัวนะตาเนาะ
โอ้เป็นแสนแสนน้องที่กว้างเต็มไปหมดเลยและไม่รู้กี่ชั้นเนาะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นก่อนเนี่ย เอาสบู่กับน้ำส้มสายชูอ่ะ
ศูนย์เขาไอ้แบบแบบโบราณนะ
ครับเอาน้ำส้มสายชูไก่นั่นน่ะสบู่กด
อ๋อครับ
แล้วก็ปูนกินมากอ่ะ
บางทีมันรกมันก็ไม่ออกใช่ไหมตา
บางตัวมันไม่ออกมดลูกมันแคบมาไอ้มัน มันรัดแรงมั่ง
อ๋อครับ แต่มันก็จะออกเอง
เดี๋ยวตาจะไปจูงวัวเข้าคอก
ไปไปดู
พ่อพันธุ์
<laughs>
ได้มาใหม่อีกตัวหนึ่งแล้ว
ได้วัวมาตัวใหม่ป่ะตา
ได้ตัวใหญ่
โอ้นี่ตามตามไปดูครับนี่ วันนี้พาออกนอกคอกนะครับผม
ถ้า นี่ได้พ่อตัวใหม่มา
ครับ
เอามาผูก
<laughs> บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับนี่
อยู่ตามทุ่งนาเดียว
ตามีโครงการจะทำอะไรนะตา
เนี่ยทำเห็ดหน้าแล้งอ่ะทำแถวนานี่แหละ
เห็ด เห็ดหน้าแรงตรงนี้นะ
อืมเกี่ยวข้าวเสร็จ ใครสนใจ
อ๋อ
อยากได้อาชีพก็มาเลย
อ๋อตารับ
ไม่มาเรียนได้ตังค์ด้วยนะ
มาเรียนได้ตังค์ด้วย
เอายี่สิบวันก็มีเงินติดกระเป๋า
อ๋อครับ
ยักษ์
มันไม่ดุป่ะตา
ไม่ดูหรอก
ตั้งชื่อว่าอะไรนี่
เชื่อยักษ์
ไอ้ยักษ์ครับตัวใหญ่มากครับนี่ พ่อพันธุ์ตัวใหม่นะครับเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวถือไม้ก่อนเฮ้ย
นี่มันดุมันดุตัวตานี่
เฮ้ เอาวันนี้ไม่มันดูอ่ะไปดูใหญ่ไหม
ครับ ใหญ่มากเลยหนามาก
นี่เพิ่งจะเอามา
อ๋อเอาเอามาจากไหนตานี่
สับเชิง
กาบเชิงครับ
อ่า
นี่ เอฟ ซี อยู่ไกลนะครับนี่
อ่าก็ก็ว่าจะ เอ๊ะชีกแฟน้อยอ่ะมันอะไรอ่ะ มันผมจำไม่ได้แล้ว มันสงขลาวอ่ะสงสัยเนาะ
ครับ
สงขลาเนี่ยมีแฟน้อยอ่ะ
ส่งส่งมากี่ต้นตา
ต้นเดียว
ส่งมาต้นเดียว
ตาอยากได้อีกแล้วเขาไม่เอาตังเกรงใจเขา
เกรงใจเขา
อืม เพราะ
โอ้
เขาเขาส่งฟรีแล้วเราจะสั่งอีกก็น่าเกลียดเนาะ
ครับ
เออไอ้ต้นละสามร้อยห้าสิบเพราะว่าต้นทุนน่ะนะ
อ๋อ
แล้วเราจะโอนตังไปให้เขาเขาไม่เอา
ครับ
นี่
นี่ครับ
นี่นี่นี่
ดูดูมาดูต้นกระท่อมครับ เอฟ ซี
ปลูกเกิดแล้วนี่นี่
ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ส่งมาให้คุณตาด้วยนะผมนี่
ครับนี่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 ครับนี่โตแล้วใบสวยก้านแดงด้วย
นี่ต้นกระท่อม นี่ ครับ
อืม
นี่
เกิดแล้วอยากได้ก็เลยขอดอกมีมีมีเขาส่งมา
<laughs> นี่ครับ
อ่า
มี เอฟ ซี แล้วนะครับผมนี่คุณตานี่แน่นอนมาก
อืมนี่แหละ เออเนาะ
แก่แล้วแต่ยังไม่หมดไฟแล้ว
เออหมดแล้วแหละ
หมดเห็นว่าจะเปิดห้างเลยไม่ใช่บ่
ก็เนี่ยอาจจะหากินร่ำรวยเนี่ยเปิดเลยเลยเนี่ยต้องเชื่อใจตัวเองอ่ะอย่าไปเชื่อคนอื่น
ครับ อ๋อนี่นี่คือกฎแรกเลย
แล้ว อ๋อสองเราไม่ต้องไปตามเขา
ไม่ต้องไปตามเขา
เอาตาม ตามได้แต่ต้องดูว่าไอ้คนนั้นน่ะมันไปรอดยัง
อ๋อดูเป็นตัวอย่างใช่ไหมตา
อ้าวและสองไอ้คนนั้นเขามีเงินเยอะอ่ะเขาก็ทำได้ดิ
ครับ แต่เราไม่มีเงินอย่างนี้
เราไม่มีเงินเราต้องเลี้ยงแบบลูกทุ่ง
ครับนี่
เนี่ยทนหน่อยมันก็ดีเองอ่ะเพราะวัวมันกินหญ้า
ครับเนาะตาเนาะ
เออ ให้จะมีฟางเตรียมฟางไว้เยอะๆ
กฎกฎข้อสำคัญของคนที่คิดจะทำฟาร์มเลยคือ
ก็ต้องใจรัก
ใจรักเนาะตาเนาะนี่
รักสัตว์
นี่ครับผม
ถ้าเราเลี้ยงเลี้ยงวัวและเรามัวจะไปที่อื่น ไม่ได้
ครับ ไม่ได้เนาะตาเนาะ
อืมไม่งั้นถ้านั้นเราเลี้ยงน้อยเราก็หัดปลูกผักขายเนาะ
อืมครับ
อยู่กับลูกกับเมียพาเมียทำไป
ครับ
เข้ามาอีกสิบเอ็ดนี่นี่
โอ้โหสิบเอ็ดตัวนะครับผมนี่
นี่ นี่
นี่ครับตัวนี้งามมากครับผม
นี่แดงอันนี้
โอ้
ใส่เลือดร้อยได้เลย
นี่ครับอันนี้วัวใหม่นะครับผมในคอกนี้ครับผมนี่
คุณจะเอามาไหม
เอาใหม่
ได้สามวัน
ได้สามวันนะครับผม เอามาทีเดียวครับสิบเอ็ดตัวเลยนะครับผม
มาวันอาทิตย์
นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่ครับมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับผม
นู่นแม่เขายายนู่นน่ะ
ครับ
นุ่ยดำวงนู่นน่ะ
ใหญ่มากตัวนั้น
ดูแม่นี่สวยดู
ครับคุณตาไปเหมามาหมดเลยบ่
ก็ไม่หมดแล้วมันเหลืออีกตั้งสี่สิบรุ่นวัวเขาฟาร์มใหญ่
ยู วัวเขาฟาร์มใหญ่
อืม
อ๋อ
เลี้ยงไม่ไหว
โห
โอ้นี่สี่แสนนะเนี่ย
สี่แสน
ครับ
สี่แสนสิบเอ็ดตัวนะครับผม
อืม
นี่ครับคุณตาสุดยอดเลย
ดูใหญ่จน
โอ้โห <laughs> ตาระวังรถนะตา <laughs> นี่ครับ อยากไปถ่ายใกล้ๆอยู่นะผมเดินตามมาไม่ทัน <laughs> นี่ครับผม โอ้โห
เป็นไง
เป็นไงครับเท่ไหมครับ <laughs> นี
เห็นวิ่งยังเห็นมันวิ่งยัง
่ ครับ
เอ้าเจ้าก็ขี่มันวิ่งได้
ผมผมยังไม่เซียนขนาดนั้น
เอ้าขี่เลย นี่
<laughs> นี่ครับโอ้ <laughs> นี่ อยากมาขี่ม้ากับคุณตาก็มาได้นะครับผมนี่โทรมาหาคุณตาได้เลยนี่
หยุด
นี่ นี่ผมผมอาจจะวิ่งไม่ทันม้านะผมผมต้องบอกอย่างนี้
วิ่งหรอกเจ้าไม่วิ่งแล้วเรากลับมา
<laughs> ครับ เดี๋ยวเก็บภาพไปก่อนครับ ขี่ม้าไปซื้อกาแฟนะครับผม
ไปบอก
<laughs>
อ๋อหันกลับได้มั้ง
ครับ โอ้มันเชื่องแต่ตา โอ้ นี
นี่
่
ขี่ดูไหม
โอ้
ว่าอันนี้อันนี้สวยว่าใบขาวไหม
สวยสวยตาสวยเลย
สวยไหมขาวอีกไหม
สวยสวยกว่า
เออดู
นี่ถ่ายสีมันเงามากเลย
เออดู สวยด้วย
ครับ นี่ครับผม ม้าตัวใหม่นะผมเชื่องมากๆครับ
เอ้ย
<laughs>
มา ให้ตัวน้อยขี่มา
อันนี้ผ่านการฝึกมาแล้วใช่ไหมตาตัวนี้
ผ่านแล้ว
นี่ครับผม เออ
ตาไม่เคยวัดแต่ตามองไปถึงดูในคลิปเอาเลยแหละ
โอ้ งามเลยนะผมนี่ โอ้ให้ลูกหนาปักเลยเดี๋ยวดูแม่ก่อนนะครับ
เอง แต่ตาไม่ได้เอาใบทับหรอก
ท้ายน่าจะร้อยสี่สิบห้าได้นะครับผมดูกกหางดูข้างหลังครับผม ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆนะครับ
ก็เห็นมันสีแดงเรียกแดง
นี่ครับคุณพ่อครับผม
ดูชื่ออะไรไม่ได้ถามเขาหรอกครับ ดูลูกมันสิเออ
นี่ครับผมลูกงามเนาะ
เออแต่ขาเล็กไปนิดหนึ่ง
อืมครับ
ก็ลูกวัวเดือนเดียวมัน เดือนฝ่าๆเอง
เดือนกว่าๆใช่ไหมตานี่
เออ
นี่ลูกตัวผู้นะครับผม
ดูผู้ดูท้ายสิ
นี่ดูท้ายครับ
เออ
นี่
มันติดแม่มันมามันมาสายแม่
อ๋อครับ
ไอ้ปีศาจแดงมันต้องหูใหญ่กว่านี้นะ
ครับผม
อันนี้หูเล็กเหมือนแม่
ครับ
แล้วดูนี่ได้พ่อวัวแล้วดูโหนกมันสิ
นี่
นู่นดูดูดู
ดูดู
โอ้จะลูกมันเดี๋ยวก็หกหมื่นแล้ว
ครับ
กลัวทำไมเดี๋ยวแม่มันก็ออกลูกอีกแล้ว
นี่ครับ
เนี่ยซื้อวัวต้องคนมีเงินน้อยซื้ออย่างนี้ตัวเดียวคุ้มเลย ลูกก็ไม่อายใครหรอก
นี่ หัวเราะอะไรครับคุณตาเนี่ย
ดู ดู นี่ หายหายเหนื่อยแล้วได้วัวสวยจูงอ่ะเนาะ
นี่
มันสวยจริงๆนะเนี่ย
วงสวยจริงครับคู่นี้แม่ลูกนี้สวยจริงๆครับ
อืม
เอฟ ซี ท่านใดอยากมาดูก็มาดูได้นะครับ
เนี่ยก็คอยดูแม่นี่ก็ดูด้วยราคาแสนเนี่ย
นี่นี่
เนี่ยวัวเฉพาะแม่เงินแสนละเนี่ย
ครับผมสวยจริงๆครับ งามบ่ครับ เอฟ ซี ครับ
อืม ดู
นี่
สวยมากเลย
ลูกลูกที่สองเองเนาะตาเนาะ
ลูกสองเนี่ย
ได้เดือนกว่า
ถ้าซื้อวัวต้องอย่างนี้ขนาด วัวออกลูกนมก็พอดี
ๆครับ
ไม่ใหญ่กินง่ายสองต้องดูลูกด้วยถ้าแม่ไม่ดีลูกไม่อ้วน
ไม่ใหญ่ ครับ อืม
อันเนี้ยเราซื้อได้เลย
ครับ
เพราะเราดูถึงลูกมัน
ครับ
ถ้าน้ำน้ำนมไม่ดีลูกก็ผอม
นี่ครับ
ลูกไม่ได้เรื่องอันนี้ถามว่าแพงแพงแต่อาศัยว่าได้สองตัวนึกออกไหม
อืมครับ
อืม พอลูกมาผมก็ทำพ่อวัวได้เนี่ย
ครับ